สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงวันศุกร์ที่4ธันวาคม2563นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันวันศุกร์นะครับประจำวันนี้ก็ถ่ายทอดสดทางช่อง True4U ตั้งแต่คู่ที่1ถึงคู่ที่4หลังคู่ที่4ถึงคู่ที่8ก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook Live มวยไทย 2000 และมวยเด็ด 789 สำหรับคอมวยอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 เล่นง่ายจ่ายจริงต้อง 5G Bet 11 นะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่1ในรายการศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรเดินชนดาบรันสารคามหรือเพชรเดินชนศิษย์ช่างละเก่านะครับนักชกจากมหาสารคามวันนี้เจอทางด้านเดชเพชรวอสังประภัยหรือเดชเพชรศักดิ์วิเชียรนะครับคู่แฝดของเพชรเดชศักดิ์วิเชียรนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด114ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรเดินชนชั่งได้ 114.1 ลดไปจุดหนึ่งส่วนทางด้านเดชเพชรวอสังประภัยชั่งน้ำหนักได้115ลดไป1ปอนด์ครับก็เป็นมวยที่ถูกคู่นะครับนี่ก็คือน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเดินชนดาบรันสารคามนะครับการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยดาบรันสารคามครับเมื่อเช้านี้ก็น้ำหนักมาพอดีครับลดจุดหนึ่งครับฟอร์มหลังก็ไปชนะน็อกทางด้านขวัญเมืองน้อยนันทิพัฒน์ขนส่งในยกที่4เมื่อวันที่4กุมภาพันธ์2563ที่เวทีมวยมหาสารคามนะครับแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านโจเซฟพุ่มพันธ์ม่วงนักชกจากสโลวาเกียที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่29กุมภาพันธ์2563ที่ อ้อมน้อยนะครับแล้วก็ล่าสุดไปแพ้คะแนนทางด้านซุปเปอร์เจ๋งสิทธิ์ครูเยี่ยมเมื่อวันที่12ตุลาคม2563ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเดินชนดาบรันสารคามนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มหลังของทางด้านเดชเพชรวอสังประภัยกันบ้างนะครับนักชกจากสุราษฎร์ธานีครับแพ้คะแนนทางด้านเพชรศิลา MTM Academy เมื่อวันที่20กุมภาพันธ์2563ที่เวทีมวยราชดำเนินไปแพ้คะแนนโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่17กรกฎาคม2563ที่เวทีมวยรังสิตล่าสุดไปชนะคะแนนทางด้านแอดเทวดาต่อสุรัตน์เมื่อวันที่25กันยายน2563ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเดชเพชรวอสังประภัยนะครับสำหรับคู่ที่1ในรายการวันนี้ผมออกไปที่เดชเพชรวอสังประภัยหรือเดชเพชรศักดิ์วิเชียรนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเตะขาต่อยหมัดบูดุดันหมัดศอกแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับวันนี้ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีรับรองว่า ไม่มีแผ่วไม่มียุบแน่นอนนะครับคู่ที่1ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเดชเพชรวอสังประภัยให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการรีแมตช์ไฟกันอีกหนึ่งครั้งนะครับระหว่างถั่วเขียวเกียรติกำพลหรือถั่วเขียวลูกพระบาทนะครับนักชกจากสระบุรีวันนี้เจอทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยหรือมาลุยสิงห์มณีนักชกจากนครศรีธรรมราชอีกหนึ่งครั้งนะครับ ครับสำหรับเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตน์นะครับของอาจารย์สุรัตน์เสียงรอวันนี้จะมาขอสางแค้นกับถั่วเขียวเกียรติกำพลหลังพลิกพ่ายแพ้มาเมื่อไฟที่ผ่านมาครับเมื่อวันที่30 ตุลาคมที่ผ่านมาครับวันนี้เจอกันใหม่ครับครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านถั่วเขียวเกียรติกำพลกันบ้างนะครับก็ไปชนะน็อกบัลลังก์เงินอยุธชัยเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตไปแพ้คะแนนองซานสจิตพัฒนาเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2563 ที่ เวทีมวยรังสิตล่าสุดไปชนะคะแนนเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านถั่วเขียวเกียรติกำพลนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยหรือเจ้ามาลุยสิงห์มณีกันแน่นอนนะครับน้องคนน้องของแฝดพี่นะครับก็ถือว่า เป็น มวยสูงยาวเข่าดีนะครับเพชรโทครับฟอร์มหลังก็แพ้นอกทางด้านฤทธิ์สวิเศษจิตเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตและไปชนะนอกทางด้านอาราเบียสอสปาร์คยิมเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2563 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็มาแพ้คะแนนถั่วเขียวเกียรติกำพลแบบพลิกล็อกเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่2ในรายการวันนี้ผมออกที่ทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยวันนี้มาสางแค้นครับล้างตาแน่นอนนะครับคู่ที่2ในรายการผมออกที่ทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยครับให้ไป5ดาวครับวันนี้มาสางแค้นแน่นอนนะครับแล้วก็คู่ที่3ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรเอกไฟเตอร์มวยไทยหรือสิงห์มณีนะครับหรือเพชรเอกสิงห์มาวินครับ นักชกคนพี่นะครับวันนี้ซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตน์เจอกับทางด้านเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์หรือเพชรสีทองคงสุพลมวยไทยยิมนะครับสอทับทิมทองครับก็วันนี้ชกกันที่พิกัด116 ปอนด์เมื่อเช้านี้เพชรเอกไฟเตอร์มวยไทยชั่งได้ 115.9 ขาดไป1นะครับ.1นะครับส่วนทางด้านเพชรสีทองสอศักดิ์ลินนะครับสอศักดิ์นรินทร์ชั่งน้ำหนักได้ 116.4 ลดไป 0.4 นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเอกไฟเตอร์มวยไทยกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนอาราเบียนสอสปาร์คยิมเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2562 ที่ลุมพินีแล้วไปชนะคะแนนปราบปรามเลขทีเด็ดโล่เงินเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2563 ที่ลุมพินีแล้วก็มาชนะคะแนนสมิงเดชนายกป๊อตกบินบุรีเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเอกไฟเตอร์มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสีทอง สอศักดิ์นรินทร์หรือคงสุพลมวยไทยนะครับนักชกจากชัยภูมิรายนี้กันบ้างนะครับครับฟอร์มหลังก็ไปชนะคะแนนชาติเพชรเล็ก ปอพรผุนยิมนะครับเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตไปชนะคะแนนเลือดสยามวออุรชาเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2563 ที่เวทีมวยรังสิตและก็มาชนะคะแนนทางด้านลุงฤทธิ์สอพิเศษกิจเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับสำหรับคู่ที่ 3 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องหน้าเสือดีเข่าแหลมแทงเจ็บฟอร์มสดฉลาดหลักเหลี่ยมดีเชิงดีวันนี้ได้ใหญ่ได้ยาวปิดประตูแพ้นะครับคู่ที่ 3 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์ครับให้บีก5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านชูเจริญดาบรันสารคามหรือชูเจริญวิริยะฟาร์มนะครับวันนี้เจอทางด้านลุงกิจบอเบสกำมลาหรือลุงกิจบอลุงโลดหรือลุงกิจเกียรตินาดีนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด 140.5 นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านชูเจริญดาบรันสารคามชั่งได้ 140.9 ลดไปจุด 4ส่วนลุงกิจบอลุงโลดนะครับชั่งได้ 140.5 เท่าพิกัดพอดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านชูเจริญกันบ้างนะครับไปแพ้คะแนน1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปชนะคะแนนทางด้านธนันชัยสิทธิ์2พี่น้องเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไปชนะคะแนน1ล้านและจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านชูเจริญดาบรันสารคามนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านลุงกิจบอลุงโลดกันบ้างนะครับนักชกจากเมืองระนองอายุ 19 ปีนะครับฟอร์มหลังก็ไปชนะคะแนนทางด้านแก้วกังวานผิววายโยเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตไปชนะคะแนนทางด้านยอดเหล็กเพชรอชริยะเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2563 ที่เวทีมวยราชดำเนินล่าสุดไปแพ้คะแนนแสงมณีสกาแฟมวยไทยเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านลุงกิจบอลุงโลดนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้คู่เอกถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You นะครับผมออกไปที่ทางด้านชูเจริญดาบรันสารคามนะครับเป็นมวยสูงใหญ่ยาวครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับเข่าในอาชีพวันนี้ตีอยู่ครับคู่ที่ 4 ในรายการผมออกที่ทางด้านชูเจริญดาบรันสารคามนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 5 ในรายการครับถ่ายทอดสดทางช่องมวยไทย 2000 และมวยเด็ด 789 ระหว่างใกล้ลุ่งเล็กสอชัยเจริญหรือสิทธิ์ใกล้ลุ่งนะครับนักชกจากสุราษฎร์ธานีวันนี้เจอลุ่งนภาสอวิเศษจิตครับชกกันที่พิกัด 117 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ใกล้ลุ่งเล็กสอชัยเจริญชั่งน้ำหนักได้ 116.2 ขาดไปจุด 8ครับส่วนลุ่งนภาสอวิเศษกิจชั่งได้ 117.6 ลดไป 0.6 ครับนี่คือน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้สำหรับฟอร์มหลังของใกล้รุ่งเล็กสอชัยเจริญนะครับก็ไปแพ้คะแนนปารเมศสิทธิ์วารุณีเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2562 ที่ราชดำเนิน และแพ้คะแนนทางด้านเพชรเจเจสอจิตพัฒนาเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 262 ที่ลุมพินี แล้วก็มาแพ้คะแนนทางด้านเพชรเจเจสอจิตพัฒนาเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2563 ที่ลุมพินีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านใกล้รุ่งเล็กสอชัยเจริญนะครับลิพาสอวิเศษกิจก็เลื้อเวทีไปนานนะครับฟอร์มหลังนี้ไม่มีเลยสำหรับคู่ที่ 5 วันนี้ผมออกไปที่ทางด้านใกล้รุ่งเล็กสอชัยเจริญวันนี้เขาจะมาแจ้งเกิดนะครับจัดไปให้เสียครับคู่ที่ 5 ในรายการ แล้วก็มาถึงคู่ที่ 6 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรกาฬสินธุ์สอชัยเจริญนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เจอทางด้านไวเลิศมีณโยธินหรือไวเลิศออุดอุดรนักชกจากสงขลารายนี้ชกกันที่พิกัด 117 นะครับ117 นะครับวันนี้เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรกาฬสินธุ์ชั่งได้ 117.6 ลดไป 0.6 ส่วนไวเลิศมีณโยธินชั่งได้ 118.5 ลดไป 1.5 ครับนี่ก็คือน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้แล้วก็ลดเรียบร้อยครับฟอร์มหลังของเพชรกาฬสินธุ์นะครับก็ไปชนะนอกทางด้านน้องดองคิงเกียรติหมู่ 9 เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2562 ที่ลุมพินีไปแพ้นอกรุ่งฤทธิ์สวิเศษกิจเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ลุมพินีแล้วก็แพ้นอกทางด้าน100 ปอนด์พยัคฆ์อรุณเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรกาฬสินธุ์สชัยเจริญเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มหลังของทางด้านไวเลิศมีณโยธินหรือไวเลิศออุดอุดรกันบ้างนะครับไปแพ้คะแนนจรัญชัย ยุ้ยการช่างเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2562 ที่ราชดำเนินไปชนะนอกจรัญชัยกอแสงจันทร์เมื่อวันที่ 2 มกราคม 2563 ที่ราชดำเนินไปแพ้นอกจอมเผด็จช้างจันทบุรีเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 ที่พีชทีวีเมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมานะครับครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านไวเลิศมีณโยธินสำหรับคู่ที่ 6 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านไวเลิศมีณโยธินหรือออุดอุดรวันนี้เขาก็จะมาแจ้งเกิดครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 7 ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองรอบที่ 2 นะครับระหว่างดอนคิงเกียรตินาดีหรือโยธาลักษ์มวยไทยครับซ้อมที่ค่ายมวยเกียรตินาดีครับนักชกจากพัทลุงวันนี้เจอเพชรสาแก้วนันทิพัฒน์ขนส่ง หรือวงก้าศึกหรือนอนุวัฒน์ยิมนะครับ เป็นมวยมาแทนแสนสนนะครับนักชกจากมหาสารคามวันนี้ชกกันที่พิกัด 124 ปอนด์นะครับ ก็เมื่อเช้านี้ทางด้านดอนคิงชั่งได้ 124.2 นะครับลดไปจุด2วันนี้ดอนคิงออกน้ำหนักต่อไปที่ 124 กับ 126 นะครับส่วนเพชรสระแก้วนันทิพัฒน์ขนส่งครับชั่งได้ 126.8 ลดไปจุด8ครับเพราะว่าเป็นมวยมาแทนดอนคิงต่อให้2ปอนด์นะครับฟอร์มหลังของดอนคิงเกียรตินาดีนะครับไปแพ้คะแนนพลังบุญวอสันใต้เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2563 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็ไปชนะคะแนนพลังบุญวอสันใต้เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 263 ที่เวทีมวยทางกรสเตเดียม แล้วก็แพ้คะแนนแสนโซนเอราวันเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านดอนคิงเกียรติณดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสระแก้วนันทิพัฒน์ขนส่งกันบ้างนะครับก็ไปแพ้คะแนนก้าวมงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่วันที่ 10 กรกฎาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตแพ้คะแนนขุนพลเอกต่อโยธาเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2563 ที่บูนีน่าและก็มาชนะคะแนนเพชรสยามจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2563 ที่เวที นนทบุรีครับสำหรับมวยคู่ที่ 7 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านดอนคิงเกียรตินาดีเข่าในล้วนๆวันนี้ตีอยู่ครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 8 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านโล่เงินดาบรันสารคามหรือสะเก็ดดาวสิทธิ์จ่าต้อยนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับวันนี้เจอก้าวมงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือก้าวหน้าสิทธิ์บุญชนะนักชกจากนครราชสีมานะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด 123 ปอนด์เมื่อเช้านี้โล่เงินชั่งน้ำหนักได้ 123.2 ลดไปจุด2ส่วนก้าวมงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ชั่งน้ำหนักได้ 123.3 ลดไปจุด3เดี๋ยวเราดูฟอร์มหลังของทางด้านโล่เงินกันบ้างนะครับแพ้คะแนนเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตเมื่อวันที่16 กุมภาพันธ์ 263 ที่วิกหมอชิดแล้วก็มาแพ้คะแนนไก่ป่าพอวิเศษยิมเมื่อวันที่ 25 กันยายน 263 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็มาชนะคะแนนก้าวมงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 263 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านโล่เงินดาบรันสารคามนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านก้าวมงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่กันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนปานเพชรวอสังประภัยเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 263 ที่เวทีมวยรังสิตชนะคะแนนเข็มเพชรผู้มันม่วงเมื่อวันที่ 11 กันยายน 263 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็มาแพ้คะแนน โล่เงินดาบรันสารคามเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 263 ที่เวทีรังสิตสำหรับมวยคู่นี้นะครับคู่ที่ 8 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านโล่เงินดาบรันสารคามครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่ 8 ในรายการขอท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ